จ้าเอ๋พ่อ
ครับสวัสดีครับหมูหันครับ
มื้อนี้พ่อมาได้ใส่พ่อมื้อนี้
มื้อนี้พ่อมาตั้งแต่บ้านพ่อพุ่นลาพ่อเลยมาเรื่อยๆ
ครับ
เออพอที่มาเบิ้งไอ้นั่นนะที่ทางว่าหมูหันซื้อเนี่ยพ่อก็เลยมาจ่อเบิ้ง
ซื้อทีไหมวะพ่อ
เออหมอหมูหันซื้อที่ไหมพอพอมาเบิ้งแล้วพ่อก็มักน้ำอยู่
โอ้ คือได้ยินข่าวว่าสิมาจีบสาวน้ำมูนี่พ่อ
ครับพ่อได้ยินว่าไอ้ร้านค้าอยู่นี่มีพ่อก็เลยอยากแวะเข้ามาเบิ้งนะ
อันที่แปลงไม้มันอยู่ไสพ่อที่แปลงไม้มันอยู่ไส
เออ เหรอ ที่แปลงไม้หมูหันก็อยู่ติดนี่พอดี
ติดร้านค้านี่วะพ่อ
แม่นที่ร้านค้าพอดีเพิ่นว่าร้านค้านี่ก็โสดนึงว่าท่านครับเพิ่นเปิดร้านเสริมสวยน้ำมันนะ
<laughs>
เออร้านกับข้าวกับน้ำน้ำ
ครับมื้อนี้พ่อสิงขี่รถอย่างมาพ่อมื้อนี้
หา ครับพอเสียงขี่รถใจไอ้เก๋งมาจอดไว้บ้านหมูหันแล้วก็เลยขี่รถของหมูหันขี่รถไม่นะพออยากขี่
อันนี้เขามารถประจำตำแหน่งพ่อเส็งเทวดาสนาม
ครับ ครับ
ไปในพ่อขี่ฟอร์จูเนอร์เรารู้สึกว่ามันอยู่ในขี่ที่ประตูรู้สึกไง
รถครับ ได้ขี่ที่ประตูหรือว่าขั้นนี้ก็นิ่มนวลดีครับไปใส่มาใส่ก็คล่องดีแล่นง่ายนะ
ครับ
เออพอเสียงขี่ก็นิ่ม
ครับ
เออ
พ่อปกติแล้วรถสี่ประตูสี่มันเป็นรถทีมันโค้งเค้งเนาะ
เออครับ
ผมเคยมีรถสี่ประตูรุ่นเก่าอ่าของโตโยต้าแหละมันนี่มันมันมันโค้งเค้งหน่อยได้รุ่นนี้ขี่แล้วนิ่มมั้งพ่อ
แมน ขี่แล้วนิ่มครับเหมือนเออคือขี่เราคือว่ามวยมันกูอยู่ใส่มันอยู่เงี้ยนบ่สนอกว่าได้แต่มันขี่รถนะ
โอ้คล้ายๆวันนิ่มเพื่อนพ่อจึงเหนื่อยหงๆเลยเนาะ
ครับ นิ่มครับนิ่มนิ่ม
อันนี้เขาลบตำแหน่งพ่อเส็งเพราะว่าเขาไปตลาดนัดโคกบือวันนี้ขี่พ่อจึงเหนื่อยของตลาดนัดโคกบือมันกับบ่คืนนะพ่อเนาะ
ครับ
เขาก็ต้องขี่รถคันนี้ไปตั้งนี่สมฐานะตั้งแต่
ครับ
ฐานะนุรูปของเขา
ครับ
โอ้ยสอนดาราเด้
วันนี้เอานี่พ่อ ไอ้นี่เขาจะชุดแต่งพ่อเขาแต่งให้ฟรีเนี่ย
โอ้นี่แต่งให้พี่
นี่ โตโยต้าปกติแล้วเขาจะมีการแต่งกันสิ
ครับ
สอน
ครับอันนี้เขาแต่งให้เบื้องทางขางพ่อคนน่ะมีลายพอไม่พอสิไหมคนน่ะ
ครับ ครับ ครับมีไร่ครับเป็นรถท่านสมัยมีไร่ ครับ
นะครับ
อ่ารถคันนี้รถผู้ใดนี่ค่ะ
ไอ้
รถหมูหันนี่แหละแต่ว่า
รถหมูหันครับ
ว่าเป็นรถกันพอเสียงดารา
ซื้อพ่อเสียงขี้
ครับซื้อพอพอเสียงดังครับ
มาดีใจหลาย
ครับโอเคครับเอาหากินไปเรื่อยๆครับ
เอาพ่อคุณวางซี่ ถ้าผู้ใดเบิ่งรายการหมูหันแล้วว่าอยากได้รถโตโยต้าเนี่ยทุกรุ่นทุกยี่ห้อราคาพิเศษ
โอ้
สารคามพ่อ
ครับ
พ่อลองบอกว่า
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องครับ เอฟ ซี ครับขันอยากขี่จังซี่ครับขันไปในน้ำหมูหันขันว่าหมูหันบอกครับ
หรือ หรือว่าพ่อเสียงบอก
ครับพอเสียงเทวดาสนามบอกนี่ราคา ที่ลดลงหลายเติบครับเออ
คืออย่างคันนี้นะผมแอบฟังมาว่าเขาสะดาวหอนหามื่นหา
ครับ ครับ
เนี่ยคันเนี่ยสะดาวหามื่นหาพ่อ
เออนี่ซอยดาวหามื่นหาครับพี่น้องต้องการอยากได้ครับติดต่อพอเสียงฮือหมูหันครับ
นี่ ให้พ่อเสียงเหยียบเสียงให้ก็ได้
ให้พอเสียงเหยียบเสียกพ่อพอได้กินสักหน่อยครับ เออ
<laughs> เอาพ่อนี่งามนี่พ่อรถคันนี้เนาะ
ครับ ครับ
มันมีกล้องข้างหน้าข้างหลังเราเป็นเกียร์ออโต้พร้อมนะครับ
ครับมีกล้องหน้ากล้องหลังแล้วเรียบร้อยครับ
ครับ
อืม
แถมทุกอย่างที่บอกอยู่นี่
แถมทุกอย่างครับเชียงเสียงกระมวลครับ
แมนบ่พอเสียงมาเครื่องเสียง
เออพอพอเสียงฟังแล้วครับเชียงเสียงมวลครับ
มาที่นี่เอาพอนี่พ่อแล้วจะได้เราเข้ามายังพ่อมานี่ลานยังพ่อเนี่ย
ครับ ครับร้านใน
แม่แดงแม่แดง
ร้านแม่แดงครับร้านแม่แดง
อยู่อยู่ละเราทางละริมทางเชิญเด้อค่ะ
ครับ นี่ร้าน
เชิญโปรโมท
ร้านแม่แดงนี่อยู่เส้นทางบ้านน้องแกน้องโกครับน้องแกน้องโกเพราะว่ามันเป็นทางซอยครับ
ครับ
แล้วก็หมอสำหรับพี่น้องครับ ที่ที่พากันมากินข้าวนอกบ้านครับเพราะฉะนั้นพี่น้องอาจสิบ่เห็นนะครับเพราะว่าอยู่นี่มันที่เข้ามามาน้องโกแล้วก็เลี้ยวมาทางน้องแกกันมาทางน้องแกเลี้ยวไปทางน้องโกครับมันสิอยู่เส้นนี้ครับระหว่างเครื่องกลางครับช่องต่อไปก็คือหมูหันป้ามเพิ่นก็มาซื้อที่ใหม่นะครับเพราะ
พูด ครับ ติดกัน
ฉะนั้นพี่น้องกันต้องการอยากได้อาหารสัตว์ก็มาหมองนี้อยาก
ครับ
ได้อาหารคนก็มาหมองนี้อาหารสัตว์เอาน้ำหมูหันอาหารคนเอาน้ำแม่แดงครับ
ครับโบ <laughs> พ่อ
ไอ้คน
ฟ้าผมหันพ่อเนี่ยฟ้าหมูหันอยู่ข้างนั้น
ครับ นั่นฟาร์มหมูหันครับอยู่ข้างนั่นครับ
โอ้ถือใจขอจับมือนะค่ะ
เออ
พ่อ
นี่ของร้านครับ
ผู้ใดอยากมาเที่ยวหมูหันอย่างบุญควายงาม
ครับ
บัดนี้เมียมาน้ำผมอย่างอยู่เขาจะมีเสริมสวย
ครับ ข้าเจ้ามีเสริมสวยพร้อมนะครับสาวสวยครับเสริมสวยมื้อนี้พ่อเส็งมีโอกาสครับสั่งสาวเสริมสวยเฮ็ดอาหารเนี่ยพ่อเส็งกับหมูหันกินครับมื้อนี้ครับ
แน่นไหมครับพ่อ
ครับ
มีเสริมสวยพร้อมนี่ร้านเสริมสวยที่พ่ออยู่อยู่นี่อยู่กลางทงนี่พ่อ
ครับ อยู่กลางทง
มาเยี่ยมหมูหันเนี่ย
จะ ครับ
หมูเมียงงเงี้ยเอามาเขาเสริมสวย
ครับเอามาเขาเสริมสวยครับ
หิวหิวกับว่าแวะได้อยู่ใกล้หมอหมูหันมา
ครับ หิวมาแวะกินเพราะฉะนั้นพ่อเส็งมีโอกาสได้เดินทางมาหาแม่แดงหาบางที่โอกาสบุญวาสนาพ่อเส็งนำพาอาจพ่อเส็งที่ได้มาอยู่นี่หมูหันอย่าแย่งทีพ่อเส็งเด้อครับ มันอยู่ติดกันครับ
<laughs> พ่อเสียงจีบป่ะเนี่ย
ครับ
เอาพ่อเสียงจีบแล้ววันนี้วันนี้เขาจะมีร้านเสริมสวย
ครับ
มีร้านขายของพร้อมกันนี่
ครับ
รับคนละครึ่งพร้อมพ่อ
ครับ
น้ำหวานก็มี
ก็
นี่
ครับ
กาแฟกาแฟน้ำวงน้ำหวาน
พี่น้องครับนี่ครับมีรับคนละครึ่งน้ำครับ
นี่
อืม
อันนี้อยู่ทงนานี่
ครับ
อยู่ทงนา
ขนาดอยู่ตรงหน้าครับ
พ่อมาเบิ่งกันอันเบิ่งแม่ครัวดูพ่อที่นี่
เนี่ย <laughs> แม่ครัวก็สวยครับยิ้มอยู่ผู้เดียวจะว่ายิ้มแบบไหนหรอครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อขอเบิ่งครบเสริมแล้วหน่อยแล้วเปิดแค่ตรงนี้
นะครับ ครับ เปิดแม็กนะครับ งานครับพี่น้องครับอาหารก็น่ากินครับ
สวยบ่พอเสียงสวยบ่
คนคนทำก็สวยดีครับแต่ว่าเกรงใจอย่างเดียวครับตั้งแต่ว่าหน้าร้านนี่ครับติดป้ายบักไงแต่ว่ามีอันมีดตัดไว้พร้อมครับน่ากลัวจังเลย
<laughs> พ่อเสียงยันถึงตัดนี่ยัง
ครับย่านถือตัด
ตัดผมตัดผม
ครับ
ตัดผมเสริมสวย
เดี๋ยวผมไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าได้ตัวดีเขาเจ้ามีเครื่องห้องแอร์นี่อยู่นี่
ครับนั่นห้องแอร์ครับร้านเสริมสวยครับ
ไอ้ พ่อได้ให้เบิ่งเนี่ยน้ำเชียว
ครับ
เอาไปเบิ่งน้ำเดียวเดี๋ยว
ครับน้ำเตียวครับวิวร้านนะครับระหว่างบ้าน น้องโกน้องแก่ครับครับ
เดี๋ยวเปิดป้าพอเสียงสบาย
มีไวไฟเล่นพร้อมนะพ่อเนาะ
ครับ มีเล่นไวไฟพร้อมเพราะฉะนั้นพี่น้องครับสนใจครับติดต่อพ่อเส็งนะครับ
พ่อเสียงถึงว่าหยัง
ไปบ่เออ
แม่พอเสียงออกมาเชิญค่ะ
ครับ
เอาอ่อนพ่อ
อ๋อ
มือนี้เขามาอย่างนี้มือนี้ <laughs>
ครับโอ้โอ้นาอยู่ครับหมูหันครับ
ฮะ
หมูนาอยู่บ่ครับมองเสริมสวยครับ
อ่า
คือว่าถือแต่ว่าคันพอเสียงเสริมสวยนี่เพิ่นว่าให้พี่พนมมือนี่ครับ
อ่ะกวนหนวดกวนเขาเดี๋ยวผมใจให้
นะครับ ครับโกนหนวดโกนเข้าครับ
มาเลยเทวดามาเลยเทวดาเชิญเชิญเชิญป้าวันนี้มีเทวดามาห้องไม่ยันโอ้
ครับนั่นครับ
เป็นเป็นใน
ครับ
เป็นได้รับเกียรติปัญญาสูง
เป็นในพ่ออยู่นะทงบันนอกปะนี่มีฮอตแอร์มีฮอตร้านเสริมสวย
ครับ โยบ้านนอกของหน้าคู่มือนี่นับแต่มือจะเลื่อนไปหน้าครับเว้าพื้นตลาดจังน้อยเฮาสิบ่ได้ถามหาครับ
ค่ะ สั่งสั่งความเจริญถาต้อนรับ ถาต้อนรับเทวดาสิล่ะ
แมน คือว่าคนเฮาในฮักนี่ครับตั้งแต่เกิดแม่ตั้งแต่หมาแต่สุนัขมันก็ยังฮักครับนี่มันรู้จักเจ้าของแล้วครับ
จาก
ครับ
ขนาดพอเสียงมาเลยครับ
ของก็ยัง เว้าดีครับ
เอาถ้าผู้ใดมากินเขานี่ติดต่อหน่อยครับคุณยายอยู่หม่องไหนนี่
ก็ครับมีเบอร์ฝากบ่แม่
นี่เบอร์ค่ะ
ครับ
สั่งสั่งได้
อ๋อ
สั่งได้ค่ะสั่งได้
ครับ
เอา
อ่าศูนย์เก้าสอง ห้าสี่แปดเก้าสามสี่สองเบอร์แม่แดงด้วยค่ะ
ถ้าผู้ใดมาหาหมูหันมาเห็นกันมาหาร้านนี้เห็นบ่ครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่ามาหมูหันกับเฮียนยานอีกอย่างสองกากับฮอด
ค่ะ แมนหมูหันนี่คืออยู่ติดกันกับแม่แดงร้านอาหารร้านเสริมสวยนี่ค่ะ
หาหน้าอยากมาเที่ยวฟาร์มหมูหันมาเบิ่งว่าเบิ่งควาย
มา ค่ะค่ะ
มากินข้าวร้านนี้เลยนะแม่เนาะ
ค่ะเชิญเลยนะค่ะเชิญเด้อพี่น้องเอ้ยมาอุดหนุนกันแน่
ครับ พอเสียงเบิ่งเบิ่งแล้วเป็นตามีคนมาบ่พอ
พอเสียงเบิ้งแล้วเป็นตามีคนมานั่นอยู่ดอกครับเพราะวันอยู่หมอพอเสียงก็ว่ามันหมอสำหรับคนหนีเมียมาเที่ยวมากินข้าวก็ได้ครับ
ค่ะ
อืม